ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนที่คุณเป็นนักเรียนคุณเป็นสายไหนครับ เดี๋ยวผมจะมาแยกให้ฟังฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go Nerd Nerd คือนักเรียนที่มีความตั้งใจเรียนที่สุดในห้อง แต่ผมไม่รู้คะแนนนะ นายนายข้อนี้ทำไง คนธรรมดา คนธรรมดาคือนักเรียนที่มีความธรรมดาที่สุด นายนายนายได้คะแนนเท่าไหร่ห้าสิบ เด็กติดเกม เด็กติดเกมคือนักเรียนที่เล่นเกมตลอดเวลา แบบติดจริงๆอะ นายนาย เออ โอเค Popular guy Popular guy คือนักเรียนที่มีความ popular ทางด้านเรียนและหน้าตา นายนาย <coughs> ช่วยด้วย เชฟ เชฟ คือนักเรียนที่เอาขนม น้ำ อาหารเข้ามากินในห้องเรียน ซึ่งผมชอบหันไปขอบ่อยๆ เฮ้ยนายขอขนมหน่อยสิ
อือ
ได้แน่นอนนี่
อือ เออ
Joking Man Joking Man คือนักเรียนที่ชอบสร้างอารมณ์ขันให้ในห้องเรียน เฮ้ยนาย
อือ
ดูวินนี่สิ เด็กเงียบ เด็กเงียบคือนักเรียนที่ไม่มีตัวตนในห้องเรียนแบบไม่มี เฮ้ยนายขอลอกการบ้านหน่อยสิ
อืม บ๊ายบาย
เออ เออ นักหลับ นักหลับคือนักเรียนที่หลับทุกที่ทุกเวลาในห้องเรียน เฮ้ยนาย เออ เอา นักขอ นักขอคือนักเรียนที่ชอบขอทุกอย่าง ขอลองงานหน่อย ขอขนมหน่อย ขอลองงานหน่อยอ่ะอ่ะ
ขอล็อกหน่อย
ก็จบไปแล้วครับ ไว้เจอกันทีมหน้า บ๊ายบาย